อย่ากลัวความจริง ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องตัดอะไรออกไปจากชีวิต เพราะมันมาถึงขีดที่สุดแล้ว ก็อย่ากลัวที่จะต้องอยู่กับความเป็นจริงที่กำลังจะเปลี่ยนไปในชีวิต กล้าที่จะเจอความเปลี่ยนแปลงดีกว่าทนทุกข์ใจ เส้นทางชีวิต แต่ละคนย่อมพบเจอชะตากรรมต่างกัน คนที่มีพลังน้อยกว่าก็จะต้องฝ่าฟันหนักกว่าบ้าง เป็นธรรมดา แต่คนที่ผ่านอะไรหนักๆมา จะมีภูมิต้านทานที่ดีกว่า ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรอีก ธรรมชาติเป็นครูผู้สอนเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเข้าใจใส่ใจมองเห็นทุกเวลาทุกที่ทุกอย่างที่เราเป็น ก็เกิดจากธรรมชาติเช่นกัน ชีวิตคือการศึกษาเรียนรู้ สิ่งรอบตัวคือครูทั้งนั้น อยู่ที่เราจะใส่ใจใฝ่รู้เรียนตาม สัจธรรม ธรรมชาติทั้งปวง รวมทั้งเรา